สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ค่ะ กุ๊กไก่จะมาเล่าเรื่องนะคะ ซีรีส์ดาราจักรรักลำนำใจค่ะ หรือในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Love Like the Galaxy ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการเมาส์มอยฝอยถึงส่วนนิยายแล้วก็ซีรีส์ที่ได้ดูกันไปแล้วนะคะ เรื่องเมาส์มอยฝอยทั้งหลายนี่นะ กุ๊กไก่อัพมาน่าจะ สิบยี่สิบ คลิปได้แล้วค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็สามารถไปย้อนฟังได้นะคะ คลิกที่ playlist ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ กุ๊กไก่จะมาพูดถึงตัวละครที่โผล่มาในตอนที่ ยี่สิบแปด ที่ชื่อว่าเหวินซิวจวินค่ะ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับตัวละครอื่นๆยังไง คือตอนที่ดูนะ กุ๊กไก่ก็สตันไปนิดนึง เพราะว่าฉากมันไปเร็วมาก การพูดก็คือเร็วปรื๊ดมาก แต่โชคดีที่ไปอ่านนิยายมาแล้ว ก็เลยไปย้อนดูอีกทีนึงว่าอ่ะคนคนนี้เขามีความสำคัญยังไง เหวินซิวจวินนะคะ แต่งงานกับแม่ทัพหวังแล้วก็เป็นแม่ของหวังหลิงค่ะ เราจะต้องพูดย้อนถึงพ่อนางก่อนนะคะ พ่อนางเนี่ยนะแซ่เหวินใช่ไหมแซ่เดียวกับฮ่องเต้เลย แล้วก็มีตำแหน่งเป็นเฉียนอันอ๋อง แต่ว่าปัจจุบันคือตายไปแล้ว เฉียนอันอ๋องเนี่ยนะคะ มีพี่สาวหรือน้องสาวอยู่หนึ่งคน คือตอนที่แอดอ่านเนี่ยนะ ในนิยายคือเขาบอกว่าเป็น sister แล้วน้องสาวคนนี้เนี่ยนะคะ ก็คือแต่งออกไป แล้วก็คือแต่งกับสกุลเซวียน แล้วก็มีลูกสาวหนึ่งคน ลูกสาวคนนั้นก็คือฮองเฮาคนปัจจุบันนั่นเองทุกคน ทีนี้นะคะ พ่อกับแม่ของฮองเฮาเนี่ยเสียชีวิตก่อน อ่า ตั้งแต่ตอนฮองเฮาเนี่ยยังเด็กอยู่ ทำให้ลุงของนางก็คือพ่อของเหวินซิวจินเนี่ยรับฮองเฮามาเลี้ยง ดังนั้นฮองเฮากับเหวินซิวจินก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนั่นเอง ทีนี้ค่ะ ตอนที่ฮ่องเต้เหวินของเราเนี่ยนะ บาริสเต้ของเรากระทำการยึดแผ่นดินก็ได้ร่วมมือกันกับเฉียนอันอ๋องในฐานะที่เป็นญาติกันนี่คือแซ่เหวินเหมือนกันเลยนะ แล้วก็การที่จะเป็นพันธมิตรกันเนี่ยนะเอ่ออันนี้มันไม่ได้บอกไทม์ไลน์ชัดเจนว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน แต่ว่าทางฝั่งของเฉียนอันอ๋องเนี่ยก็เลยนำเสนอว่าเอออยากจะให้เนี่ยนะแต่งงานเพื่อที่จะแบบผูกความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับฮ่องเต้ให้มันแน่นแฟ้นขึ้นอีกชั้นหนึ่งประมาณนี้ค่ะ ทีนี้จะให้แต่งกับลูกสาวตัวเองหรือว่าเหวินซิวจินเนี่ยแต่งไม่ได้เพราะว่าแซ่เหวินเหมือนกันเป็นญาติกัน ก็เลยให้ฮองเฮาเนี่ยแต่งไป ทีนี้ฮองเฮาเองก็คือโตมากับการเลี้ยงดูของลุงใช่ไหมก็เป็นคนดีก็คือไม่ปฏิเสธผู้ใหญ่จัดการให้แต่งก็แต่งจริงๆแล้วฮองเต้เนี่ยนะมีคนรักอยู่แล้วก็คือพระสนมเย่แต่ว่าการแต่งงานกับฮองเฮาก็คือเป็นการแต่งงานทางการเมืองนั่นแหละแล้วก็เลยได้แต่งกันอ่ะทีนี้ฮ่องเต้กับเฉียนอันอ๋องเนี่ยก็คือร่วมมือกันจนฮ่องเต้เนี่ยค่ะสามารถยึดแผ่นดินแล้วก็ขึ้นเป็นฮ่องเต้ได้ทีนี้ฝั่งเฉียนอันอ๋องเนี่ยนะก็คือตายไปแล้วใช่ไหมก็มีลูกสองคนก็คือเหวินซิวจินกับน้องชายอีกคนหนึ่งน้องชายของเหวินซิวจินเนี่ยนะก็เลยสืบทอดบรรดาศักดิ์มาจากท่านพ่อก็คือได้เป็นอ๋องเหมือนกันแต่ว่าถูกส่งไปอยู่ที่เมืองอ่าที่เมืองอื่นที่อยู่ห่างไกลจากเมืองหลวง แต่ว่าเหวินซิวจินเนี่ยนะนางก็คือคิดอยู่เสมอว่าทำไมทำไมทำไมเป็นฮ่องเต้เหวินที่ขึ้นเป็นฮ่องเต้จริงๆพ่อนางอ่ะก็มีสิทธิ์เหมือนกันเราก็เลยได้เห็นนะคะในตอนที่ ยี่สิบแปด ว่านางได้มีความพราวมากฮ่องเต้ส่งราชโองการมาก็ไม่อยากจะยอมรับแล้วความที่นางก็คิดอยู่เสมอว่าตัวนางเองอ่ะญาตินางเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขึ้นเป็นฮ่องเต้ค่ะเดี๋ยวนางเนี่ยนะจะไปร่วมมือกับใต้เท้าเผิงหรือว่าเผิงคุณคนนี้เนี่ยค่ะที่พูดถึงแล้วเช่นกันร่วมมือกันก่อกบฏเออนั่นแหละทุกคนก็คือนางกะจะให้น้องชายของนางหรือว่าน้าของหวังหลิงเนี่ยขึ้นเป็นฮ่องเต้ไงแต่ว่าอันนี้นะสุดท้ายก็คือไม่สำเร็จเรื่องนี้นะคะแอดนี่คือเคยเล่าไปแล้วเนาะในตอนที่เป็นจุดจบของหวังหลิงแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้พูดรายละเอียดว่าทำไมแม่ของหวังหลิงที่ก่อกบฏถึงลงมือทำเราก็คือสามารถโยงมาได้ว่าเนี่ยแหละเป็นเพราะว่านางคิดอยู่เสมอนางเนี่ยนะไม่เคยเห็นพ่อของหวังหลิงกับลูกสาวก็คือไม่เคยเห็นลูกผัวเนี่ยเป็นครอบครัวนางเนี่ยเห็นครอบครัวเก่าของนางแซ่เหวินของนางเนี่ยมาก่อนแล้วนางเนี่ยก็คิดว่าถ้าเกิดว่าพ่อนางเนี่ยขึ้นเป็นฮ่องเต้นางก็คงจะไม่ได้แต่งกับแม่ทัพหวังหรอกนางก็คือต้องแบบแต่งกับคนอื่นที่ดีกว่านี้ในส่วนแม่ทัพหวังเนี่ยนะจริงๆแล้วว่าเป็นทหารที่ซื่อสัตย์กับฮ่องเต้เป็นอย่างมากอาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยแหละที่ทำให้ตอนหลังฮ่องเต้เนี่ยนะก็เลยไม่ได้ลงโทษบ้านนางรุนแรงแต่ว่าเรื่องกบฏเรื่องราวหลังจากนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่อ่านมาจากในนิยายนะคะไม่แน่ใจว่าในซีรีส์เนี่ยนะคะจะมีการปรับบทไปหรือเปล่าสำหรับจุดจบหวังหลิงนะสำหรับคนที่ไม่ได้ฟังคลิปนั้นนะคะเดี๋ยวจะสรุปให้สั้นๆตรงนี้ก็คือว่า ตอนหลังเนี่ยนะคือแม่ทัพหวังเนี่ยได้รับการเกลี้ยกล่อมจากนางเอกก็เลยยอมเปิดเผยว่าคนที่วางแผนเรื่องกบฏนี้ก็คือเมียตัวเองหรือว่าเหวินซิวจิน แล้วตอนหลังหวังหลิงก็ได้จัดการส่งจดหมายเหมือนกับแสดงความจริงใจขอโทษฮ่องเต้ทำให้ฮ่องเต้ก็เลยลงโทษแค่แม่แล้วก็พ่อลูกสกุลหวังเนี่ยนะก็คือแค่ ถอดยศแล้วก็ริบทรัพย์บางส่วนทำให้ทั้งสองคนคือหวังหลิงกับพ่อเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ส่วนแม่เหวินซิวจินเนี่ยก็ตายค่ะทีนี้ด้วยความที่เหวินซิวจินเนี่ยนะนางเป็นลูกพี่ลูกน้องใช่ไหมตามศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของฮองเฮาเซวียนคนปัจจุบันก็เลยทำให้นางเนี่ยนะเดี๋ยวเอะอะก็คือจะเข้าวังมาลำเลิกบุญคุณกับฮองเฮามั่งล่ะเวลามีอะไรเกี่ยวกับสกุลหวังเนี่ยนะอย่างฉากที่นางเอกเนี่ยพูดถึงหวังหลิงขึ้นมาเราจะได้เห็นว่า ตัวไทจื่อเฟยเนี่ยเมียของรัชทายาทเนี่ยมีการแบบว่าเหมือนเหลือบมองฮองเฮานิดนึงคือทุกคนเนี่ยก็ไว้หน้าฮองเฮาในฐานะที่อ่ะพูดง่ายๆว่าคล้ายๆว่าเป็นพระญาติสนิทของฮองเฮาค่ะเหวินซิวจินนางก็เลยแบบว่าปีกกล้าขาแข็งอยู่ได้ นี่ก็คือสรุปนะคะว่าเหวินซิวจวินนั้นมีความเป็นมายังไง ทำไมนางถึงแบบว่าพราวเหลือเกิน ที่แท้ก็คือมีความเกี่ยวพันกับชาติกำเนิด กับการเติบโตมาของฮองเฮามีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของฮองเฮานั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวแอดจะมาเล่าเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเจาะลึกตัวละครอื่นอีกนะคะ ใครอยากรู้เรื่องไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ